ในโลกที่เต็มไปด้วยคนพูดดี มีไม่กี่คนหรอกครับ ที่ทำดีจริง แล้ววันนี้ผมอยากชวนคุณกลับมาฟังเสียงที่สำคัญที่สุด คือเสียงของตัวคุณเอง เสียงที่บอกได้ชัดกว่าใคร ว่าอะไรดีจริง และอะไรแค่คำพูด ก่อนที่เราจะเริ่ม ขอให้คุณค่อยๆวางทุกเรื่องที่หนักลงก่อนนะครับ ปล่อยให้ลมหายใจเข้า พาใจกลับมาหาตัวเอง และปล่อยให้ลมหายใจออก พาสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เพราะบางครั้งสิ่งที่ดีจริงๆ มันไม่ต้องรีบอธิบาย มันแค่อยู่ของมันแบบนั้น นิ่ง เรียบง่าย แต่หนักแน่น ในโลกที่เสียงดังขึ้นเรื่อยๆ ใจของเรายิ่งต้องการความจริงแท้มากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันนี้เราจะไปสัมผัสสิ่งนั้นด้วยกันครับ ทุกวันนี้สิ่งที่ทำให้ผู้คนเจ็บที่สุด ไม่ใช่เหตุการณ์ใหญ่โตอะไรหรอกครับ แต่คือคำพูดที่ไม่จริง คำพูดที่คนบางคนเอามาใช้ให้ตัวเองดูดี แต่ไม่เคยตั้งใจจะทำจริง ยิ่งชีวิตเราเดินไปไกลเท่าไหร่ เรายิ่งได้เห็นว่าความดีปลอมมีอยู่รอบตัว ทั้งในงานที่ใครๆก็พูดว่าตั้งใจ ทั้งในความรักที่บางคำฟังดูสวยงาม แต่ไม่มีน้ำหนัก ทั้งในมิตรภาพที่อบอุ่นแค่ตอนพูด แต่หายไปตอนต้องลงมือทำ นี่แหละครับ ปัญหาที่แท้จริงของผู้คนในยุคนี้ เราได้ยินคำพูดดีๆ เยอะขึ้น แต่กลับเห็นการกระทำดีๆ น้อยลง คนดีไม่ใช่คนที่พูดเพราะ ไม่ใช่คนที่อธิบายตัวเองเก่ง และไม่ใช่คนที่พยายามทำให้ใครเชื่อ คนดีจริงๆ คือคนที่เงียบลง แล้วทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ไม่มีใครมอง แม้ไม่มีใครปรบมือให้ เพราะความดีไม่เคยใช้คำพูดเป็นหลัก แต่ใช้เวลาเป็นเครื่องยืนยันเสมอ ในธรรมะมีสิ่งหนึ่งที่เรียบง่ายมาก แต่คนส่วนใหญ่มองข้าม นั่นคือความดีจริงๆ ไม่เคยรีบร้อนครับ สิ่งที่ดีจริงไม่ต้องรีบขายตัวเอง ไม่ต้องรีบบอกว่าฉันดีนะ ไม่ต้องรีบอธิบายว่าเชื่อฉันสิ มันแค่อยู่ของมันอย่างสงบ มั่นคงด้วยการกระทำ และค่อยๆพิสูจน์ตัวมันเองไปตามเวลา แต่สิ่งที่ดีปลอมมักตรงกันข้าม รีบพูด รีบอธิบาย รีบทำให้ดู เหมือนกลัวว่าถ้าไม่รีบคนจะมองเห็นความจริงบางอย่างที่เขาอยากซ่อน ในทางธรรมทุกอย่างต้องผ่านอนิจจังครับ ต้องผ่านความเปลี่ยนแปลง เพราะอนิจจังคือบททดสอบที่แม่นที่สุด ของดีจะอยู่ได้นาน ของเทียมจะค่อยๆหลุดลอกออกด้วยกาลเวลา เหมือนทองแท้ที่อยู่กี่ปีก็ยังเป็นทอง แต่ทองปลอมไม่กี่เดือนก็เริ่มหมอง คนดีจริงก็เช่นกัน ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องประกาศ เวลาจะเป็นผู้ทำงานแทนเขาเอง ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าอะไรดีจริง ไม่ต้องฟังที่เขาพูด ให้ดูว่าเขาเป็นแบบนั้นได้นานแค่ไหน ผมมีเรื่องเล่าครับ ครั้งหนึ่งในพุทธกาลมีภิกษุรูปหนึ่ง เป็นผู้ตั้งใจปฏิบัติมาก ไม่ค่อยพูดไม่อธิบายตัวเอง ใช้เวลาส่วนใหญ่เดินจงกรมนั่งสมาธิ และช่วยชาวบ้านเงียบๆ แต่เพราะท่านพูดน้อย หลายคนมองว่าท่านหยิ่งบ้าง ไม่สนใจใครบ้าง บางคนถึงขั้นติเตียนว่า ภิกษุรูปนี้ไม่เอาใครเลย ท่านได้ยินหมดครับ แต่ท่านไม่ตอบโต้ ไม่แก้ตัว ไม่พยายามอธิบายว่า ผมตั้งใจปฏิบัตินะ เพราะท่านรู้ว่าคำพูดไม่ใช่เครื่องพิสูจน์ความจริง วันหนึ่ง เกิดภัยแล้งหนัก ชาวบ้านต้องการความช่วยเหลือ ภิกษุหลายรูปช่วยได้ตามกำลัง แต่มีเพียงรูปนี้ที่ลุกขึ้นเดินไปตามบ้านทีละหลัง หาน้ำ หาอาหาร ดูแลคนเจ็บ จนหมดแรง จากวันนั้นทุกคนเริ่มเห็นความจริงว่า คนที่เขาว่าพูดน้อย แท้จริงแล้วเป็นคนทำมาก และเป็นคนที่เมตตาลึกที่สุดรูปหนึ่ง ท่านไม่เคยแก้ข่าวเลยสักคำ แต่เวลาแก้ให้ท่านหมดทุกอย่าง เหมือนอีกเรื่องหนึ่งที่พบได้ในชีวิตจริง ชายชราคนหนึ่งในหมู่บ้านพูดน้อยเช่นกัน ทุกเช้าเขาออกไปเก็บขยะริมถนน กวาดลานวัด ช่วยแบกของให้คนแก่ ไม่มีใครเห็นเขาขอคำชม ไม่มีใครเห็นเขาโวยวายเวลาถูกเข้าใจผิด เขาแค่ทำดีของเขาเงียบๆ ตอนแรกชาวบ้านส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใครทำ แต่เมื่อทำไปเรื่อยๆ ปีแล้วปีเล่า ทุกคนเริ่มรับรู้ได้จากความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้าน และเริ่มเห็นว่าคนที่ทำสิ่งเหล่านี้คือชายพูดน้อยคนนี้เอง สุดท้ายเขาไม่ต้องพูดให้ใครเชื่อ เพราะเวลาพูดแทนเขาหมดแล้ว เรื่องราวเหล่านี้บอกเราง่ายๆครับ ว่าเวลาเป็นผู้พิพากษาที่เที่ยงตรงที่สุด ใครดีจริง ยิ่งนาน ยิ่งเห็น ใครดีแค่คำพูด ยิ่งนาน ยิ่งหายไป แล้วเวลาที่เราถูกหลอกด้วยคำพูด หรือผิดหวังจากสัญญาที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง ความรู้สึกแรกที่โผล่ขึ้นมา มักไม่ใช่ความโกรธ แต่เป็นความเสียใจที่เราตัวเองเชื่อเร็วเกินไป เราเจ็บเพราะใจเราพร้อมจะเชื่อ และในใจลึกๆ ก็หวังว่าความดีที่เขาพูดจะกลายเป็นความจริง ความจริงคือ ใจของมนุษย์เราชอบความหวังครับ เราชอบเชื่อในสิ่งดีๆ ที่ได้ยิน ใครพูดดีกับเรา เราจะเผลอเชื่อว่าเขาหวังดีกับเราเสมอ เพราะใจอยากให้มันเป็นแบบนั้น อยากให้โลกนี้อบอุ่น อยากให้คนรอบข้างเป็นดี อยากให้ความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในทางที่สบายใจ หลายครั้งใจอยากรีบเชื่อ อยากให้คำพูดสวยๆ กลายเป็นความจริงเร็วๆ เพราะมันทำให้เรารู้สึกอุ่น เหมือนได้รับการยอมรับ เหมือนได้เจอใครสักคนที่เข้าใจเรา เหมือนได้มีสักคนอยู่ข้างเรา แม้ความจริงจะยังไม่เกิดขึ้นก็ตาม มนุษย์ทุกคนล้วนต้องการรักและการยอมรับ มันไม่ผิดเลยครับ แต่ถ้าใจเรายึดอยากมากเกินไป เราจะเห็นคำพูดชัดกว่าการกระทำ เราจะเผลอเชื่อในสิ่งที่เราอยากเชื่อมากกว่าสิ่งที่เป็นจริง นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงเผลอเชื่อคำพูดง่าย แม้หลายครั้งเรารู้สึกแปลกอยู่ลึกๆว่ามันไม่จริง แต่เราไม่อยากยอมรับความจริง เพราะมันเจ็บ แต่เมื่อเราเริ่มฝึกสติ เริ่มฟังความรู้สึกจริงๆในตัวเอง เริ่มมองช้าลง เริ่มให้พื้นที่ในใจมากขึ้น เราจะเห็นชัดขึ้นว่า สิ่งไหนจริง สิ่งไหนแค่คำพูด เราจะเข้าใจว่าใครทำสำคัญกว่าใครพูด และเขาเป็นอย่างไรสำคัญกว่าเขาบอกว่าเป็นแบบไหน เพราะสุดท้ายการกระทำเท่านั้นที่ไม่โกหก และเป็นตัวบอกความจริงใจได้แม่นที่สุด
เวลาที่เราจะดูว่าใครดีจริง ไม่ต้องไปฟังคำพูดของเขาเป็นหลักเลยครับ เพราะคำพูดสวยๆ ใครๆ ก็พูดได้ แต่สิ่งที่แม่นยำกว่าคือ การสังเกตการกระทำของเขา การกระทำที่เกิดจากใจจริง ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ และต้องดูด้วยใจของเราเองอย่างเงียบๆ ไม่รีบสรุป ข้อแรก ดูที่ความสม่ำเสมอ คนทุกคนสามารถทำดีได้ในวันที่อารมณ์ดี วันที่มีแรงบันดาลใจ หรือวันที่มีคนชมเชย แต่คนดีจริงทำดีได้แม้วันที่เหนื่อย แม้วันที่ไม่มีแรงแม้แต่จะยิ้ม แม้วันที่ไม่มีใครอยู่ข้างให้กำลังใจ ความสม่ำเสมอเช่นนี้ คือรอยเท้าของความจริงใจ เป็นสิ่งที่ปลอมไม่ได้เลย เพราะแม้เวลาผ่านไปหลายปี สิ่งนี้ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม ข้อ สอง ดูตอนไม่มีใครเห็น ตอนที่แสงไฟไม่ส่อง ตอนที่ไม่มีโอกาสโชว์ความดี ตอนที่ไม่มีใครปรบมือให้ ถ้าเขายังทำดีอยู่ นั่นแสดงว่าความดีนั้นออกมาจากตัวตนแท้จริง ไม่ใช่เพื่อให้ใครเห็น ไม่ใช่เพื่อให้ใครยอมรับ และไม่ใช่เพื่อสร้างภาพที่สวยงามภายนอก ข้อ สาม ดูว่าเขาทำเพื่อใคร บางคนอาจทำดีแต่เบื้องหลังคือความต้องการของตัวเอง เพื่อชื่อเสียง เพื่อผลประโยชน์ หรือแม้กระทั่งเพื่อใครสักคนที่รัก แต่คนดีจริง เขาทำเพื่อส่วนรวม ทำให้ใครสักคนสบายขึ้น แม้ตัวเองได้อะไรตอบแทน แม้ไม่มีใครรับรู้ เพราะเขารู้ว่าการกระทำที่แท้จริงต้องเริ่มจากใจ ไม่ใช่เพื่อโลกภายนอก ข้อสุดท้าย ดูที่ความเงียบของเขา คนดีไม่รีบอธิบาย ไม่รีบปกป้องภาพตัวเอง ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ให้ใครเชื่อว่าฉันดีนะ เขาเงียบเพราะมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น และรู้ดีว่าเวลาจะเป็นผู้พูดแทนเขาเอง เวลาจะบอกทุกคนว่าเขาดีจริง ความเงียบของคนดีไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นความมั่นคงที่เรียบง่าย เป็นความหนักแน่นที่สุดแบบหนึ่ง ซึ่งคำพูดไม่สามารถถ่ายทอดได้ แต่การกระทำและเวลาจะเป็นพยานให้ชัดเจน ดังนั้น ถ้าอยากรู้ว่าใครดีจริง ไม่ต้องฟังคำพูดใด ๆ แค่ใช้ใจดูการกระทำและสังเกตเวลาที่ผ่านไป คุณจะเห็นความจริงที่แม่นยำที่สุด เมื่อเรารู้แล้วว่า ความดีจริงต้องให้เวลาเป็นคนพิสูจน์ คำถามต่อมาคือ แล้วเราจะสร้างความดีแบบนั้นในตัวเองได้อย่างไร และทำอย่างไรให้มันฝังอยู่ในใจเรา ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ทำเพราะใครเห็น คำตอบเรียบง่ายกว่าที่เราคิดครับ ความดีไม่ได้เกิดจากอะไรใหญ่โต ไม่ได้ต้องทำเรื่องยิ่งใหญ่จนคนอื่นต้องจดจำ แต่เกิดจากการทำสิ่งเล็กๆ ซ้ำๆ ด้วยใจที่ตั้งมั่นและบริสุทธิ์ การทำซ้ำอย่างเงียบๆ คือการสร้างรากฐานของความดี และเมื่อเวลาผ่านไป ความดีเหล่านี้จะงอกงามอย่างมั่นคง ข้อต่อไป ทำดีเงียบๆ ทำแล้วไม่ต้องให้โลกเห็น เพราะทันทีที่เราต้องการให้คนเห็น ใจเราจะเริ่มขยับออกจากความดีแท้ ไปสู่ความอยากได้การยอมรับ และความดีนั้นจะเริ่มเปลี่ยนรูปไปเป็นความพยายามสร้างภาพ ข้อ สอง ทำดีโดยไม่หวังคำชม ทำดีแล้วไม่มีใครพูดถึง ก็ยังทำ ทำดีแล้วไม่มีใครสังเกตก็ยังทำ เพราะความดีที่หวังคำชม จะหายไปทันทีเมื่อไม่มีเสียงปรบมือ แต่ความดีที่เกิดจากใจจริง จะอยู่กับเราทุกครั้งที่ทำ แม้ไม่มีใครเห็น ข้อ สาม ทำดีแม้ไม่มีใครรู้ นี่คือบททดสอบสำคัญที่สุด เพราะความดีล้วนเริ่มขึ้นในพื้นที่ส่วนตัวของหัวใจ พื้นที่ที่ไม่มีผู้ชม ไม่มีแสงไฟ มีแค่เรากับความจริงใจของเราเอง และตรงนี้แหละคือความดีที่มั่นคงที่สุด เพราะไม่ต้องพึ่งเสียงภายนอกยืนยัน ถ้าเราฝึกแบบนี้เรื่อยๆ ใจเราจะค่อยๆมั่นคงขึ้น ค่อยๆแน่นขึ้น และเราจะเริ่มเข้าใจความจริงหนึ่ง ความดีที่แท้ไม่ต้องรีบอวดใคร ไม่ต้องเร่งให้ใครเห็น ไม่ต้องหวังคำชม ก็ยังอยู่ได้ ความดีที่แท้คือสิ่งที่อยู่ได้แม้ไม่มีใครปรบมือให้ และสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ใจของเราเองรับรู้และยืนยันได้ชัดที่สุด ดังนั้นครับ ชีวิตของเราไม่ได้ยาวอย่างที่คิด และเวลาที่มีก็ไม่เคยรอให้ใครพร้อม ถ้าวันนี้คุณตั้งใจจะเป็นคนดี อย่ารอให้ใครเห็น อย่ารอให้ใครชม และอย่ารอให้โลกอนุญาต เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้ทันที ช่วยใครสักคน พูดดีกับใครสักประโยค ให้อภัยเรื่องที่ค้างคาใจ หรือแค่หายใจเข้าออกด้วยใจที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ก็ถือว่าคุณได้สร้างความดีแล้ว จำไว้นะครับว่า ความดีไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์ มันต้องการแค่เริ่มต้น และถ้าเราเริ่มวันนี้ แม้จะยังไม่เก่ง แม้จะยังไม่สมบูรณ์ แต่วันหนึ่ง เวลาจะเป็นพยานให้เราเองว่า เราคือคนที่เลือกทำดีเรื่อยๆ แม้ไม่มีใครปรบมือให้ต่อไป ผมหวังว่าหลังจากปิดคลิปนี้ คุณจะลุกขึ้นทำดีสักหนึ่งอย่าง เล็กน้อยก็ได้ เพราะในสายตาของโลกอาจไม่สำคัญ แต่ในหัวใจของคุณ มันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่ ขอให้คุณเป็นแสงเล็กๆ ที่ทำให้โลกใบนี้อุ่นขึ้นอีกนิดนะครับ สาธุ